สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่อีกแล้วค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ร่องน้ำนี่จากคูสะพี่น้อง มีแต่มันแกวเนี่ยห้อยต้องแต่งอยู่ ขนาดร่องเดียวเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่ทางลงไปสะเลย เป็นอย่างจังเป็นร่องน้ำ ระบบน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง กล้องควบคุมนะเอาบ่อยู่สวิตช์ปิดเปิดที่ทางร้านจัดให้นะเอาบ่อยู่ ดีแต่ไทเฮือนเพิ่นย่างมาเบิ่ง ลึกเพียงหัวเข่าผู้ได้พี่น้องไอ้นี่ มีแต่มันแกวห้อยต้องแต่ง เวลาแดดแห้งๆมาเนี่ยเปิดเองเลยโอ้ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ เบิ่งแล้วก็มันแกวโอ้สมาหลายสะอ่อนดิ จนเมื่อยคุดเลย <laughs> ไผ่ก็บ่มาเอาไปกินซอยเนาะพี่น้องมันแก้วมันแก้วมันเทศนะคะ เข้มบ่ขึ้นมาเบิ่งซะโอ้ย จักสิลึกฮอดใจแล้ว ร่องน้ำนี่ก็ ไหลพัดพาดพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย จะเป็นต้องใช้เบรกเกอร์น้อยพี่น้องช่วยระบบปิดเปิดนี่จังอยู่พี่น้องนี่ อันนี้ของที่เหลือใช้อยู่นะคะ มีตลอดมีไว้ตลอดเลยของเราซื้อมาไว้เนาะพี่น้อง เอามาช่วย ในระบบปิดเปิดนำพี่น้อง จกมันแกวต่อ หลายอยู่พี่น้องมันแกวก็ได้ ระบบปิดเปิดก็เลยเป็นสองชั้นเลย ไฟจังบ่ค้างในไอ้หม้อแปลงนะพี่น้อง กล่องหรือว่ากล่องควบคุมเนาะ จักแม่นอยู่บ่บุ <laughs> ผู้ชำนาญบ่อยู่ จักไปสิใดล่ะ มาเล็มเอามันแกวก็ย่างหลายอยู่พี่น้อง มันเทศในสีเหลืองหรือว่าในสีส้มนะคะ จนบ่ยากเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งแจกทั้งขาย นี่ก็คือท่อเมนนี่ต่อไว้พี่น้อง ยังบ่ได้ต่อสายน้ำหยด ต่อขึ้นตรงมาจากปั๊มในสระ เอาไว้หดเครื่องหดต้นกล้วยมันหั่นแหละ เครื่องของในคูสระต่อท่อเมนไว้ อันนี้ก็เอามาจากสวนมะพร้าวนะคะ เอามาจากสวนมะพร้าวพี่น้องของเก่า เอามาใช้ใหม่ค่ะ ยังใช้ประโยชน์ได้พี่น้อง ยังไม่ทันเสร็จ แต่ละมื้อกะหลายเวียกหลายงานนะพี่น้อง งานในบ้าน งานเลี้ยง เลี้ยงงัวนำ <laughs> แค่นี้แหละพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ